ชายคนหนึ่งกำลังฝึกสมาธิอยู่ แต่จู่ๆก็มีใครไม่รู้ปาก้อนหินเข้ามาโดนเขา ทำให้เขาน่ะโกรธมากและไม่สามารถฝึกต่อไปได้ เขาจึงไปฟ้องอาจารย์ อาจารย์จึงตั้งคำถามขึ้นมาว่า ข้ารู้ว่าเจ้าน่ะโกรธคนที่ปาก้อนหินมาโดนเจ้ามาก แต่ทำไมเจ้าถึงไม่โกรธก้อนหินล่ะ ในเมื่อก้อนหินไม่ใช่หรือที่ปามาโดนเจ้า ชายหนุ่มจึงบอกกับอาจารย์ว่า ผมจะไปโกรธก้อนหินได้อย่างไร ก็ในเมื่อแรงที่ทำให้ก้อนหินมาโดนผม มันมาจากเจ้าหมอนั่น อาจารย์จึงตอบกลับไปว่า หากเจ้าใช้ตรรกะนี้ เจ้าก็ยังไม่สมควรที่จะโกรธคนที่มาทำร้ายเจ้าอยู่ดี เพราะแรงที่ทำให้เขาปาก้อนหิน ก็คือความทุกข์ของเขา และหากเจ้ามองลึกเข้าไปข้างใน เจ้าก็จะเห็นความทุกข์ของคนที่มาทำร้ายเจ้า แล้วความโกรธของเจ้าก็จะค่อยๆหายไปเอง เป็นยังไงคะ ฟังดูการรู้สึก การฝึกรู้สึกเห็นใจให้อภัย อาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะคะ ที่เราจะฝึกเห็นใจให้อภัยได้ตลอดเวลา แต่แท้จริงแล้วความสามารถในการเห็นใจให้อภัยผู้คนเนี่ย มันก็เหมือนการฝึกยกของหนัก พอแรกๆเรายกของหนัก เราก็อาจจะยกได้แค่แป๊บๆ แต่ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆ เราก็จะรู้ว่าเราสามารถที่จะยกของหนักได้ง่ายแล้วก็สบายขึ้น ก็เหมือนกันค่ะ การฝึกเห็นใจให้อภัย แรกๆเราก็อาจจะเห็นใจให้อภัยคนได้แค่ ห้านาที สิบนาที หรือน้อยกว่านั้น แต่หากเราฝึกไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางได้นานขึ้น อย่าลืมนะคะว่าไม่มีใครอยากเป็นคนไม่ดีหรอกค่ะ แต่มีแต่พฤติกรรมที่ออกมาไม่ดี จากหัวใจจากสภาพจิตใจที่อ่อนแอ การฝึกให้อภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้และขอให้ทุกคนมีวันที่สวยงามทุกๆวันนะคะ ครูจี๊ด My Expert สวัสดีค่ะ